ซุปตาร์สาวคว้าสมบัติชิ้นสุดท้ายในเซฟรับขวัญน้องพีเจสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก่อนอื่นทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดีเจพุฒพุฒิชัยกับจุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นพ่อแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมา ซึ่งสาวจุ๋ยก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกตั้งชื่อน่ารักว่าน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์น้ำหนัก 3.145 กิโลกรัม ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องพีเจน่าเอ็นดู คิ้วและผมดกดำตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดสาวแอนทองประสมก็ได้เดินทางไปเยี่ยมน้องพีเจซึ่งได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเอง พร้อมข้อความระบุว่า คุณพ่อใจกว้างมากพยายามจะอุ้มลูกมาใส่มือให้แอนอุ้มตลอด รอ 3 เดือนคอแข็งก่อนแล้วกันนะคะ จะฟัดให้ตัวนิ่มเลยแฮชแท็กยินดีด้วยนะ ซึ่งสาวแอนก็ได้บอกว่าได้นำของขวัญมาให้แล้วเหลืออยู่จากตู้เซฟเป็นชิ้นสุดท้าย แอนกล่าวเสร็จหลานยิ้มเฉยขำมุกป้าแอน และพ่อพุฒได้บอกว่ารอให้มาฟัดผมเลยครับ ขอบคุณพี่แอนมากๆนะครับ บอกเลยครับว่างานนี้คุณป้าแอนทุ่มหมดหน้าตักเพื่อหลานรักคนนี้จริงๆเลยนะครับ